ก็กลับสวัสดีนะครับผมก็ อยู่กับผมในช่อง Zx Boy วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเซิร์ฟตัวเอง แล้วก็เซิร์ฟเพื่อนผมนั่นเองนะผมก็เป็น เซิร์ฟมอนแล้วก็เซิร์ฟไบรซ์ซาแต่ไบรซ์ซาไม่ค่อยได้มาเลยนะ ก็ เล่นได้ตั้งแต่น่าจะ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดหก นะครับผมนี่นะแอดมินอีกคนนะผมก็คือคนนี้เขาน่าจะดูคลิปผมนะ ก็นั่นแหละ ก็ใครที่เข้ามานะผมก็จะ เกิดตรงนี้นะครับ scoreboard นี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทับ แล้วก็กดเข็มทิศได้นะครับผม เดี๋ยวนี้จะเอาออกนะ แล้วก็จะมีเยอะกว่านี้นะผม จะมี shop นู่นนี่นั่น โลกสร้างบ้านหนึ่ง โลกสร้างบ้านสอง โลกฟาร์ม monster เอ้ย ก็ผมอาจจะเปิดเซิร์ฟบริการคิดก่อน ก็อาจจะเปิดเซิร์ฟบริการพรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้นะ วันอาทิตย์ไม่รู้คลิปนี้ได้ลงเมื่อไหร่นะ กลับมาล็อบบี้นะ ตรงนี้ ก็เป็น shop นะผม shop เราก็ยังไม่ได้ทำเยอะนะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้เยอะ ตรงนี้ก็คือ food นะผมอาหาร อ๋อเขาไปโรงเรียนวะ โอเค ก็ นี่นะ ตรงนั้นก็จะเป็นโซนอาหารนะคะผม ตรงนี้ก็จะทำเป็นอาหารให้หมดเลยเนาะ เอออันเนี้ย Enderman มันเกิดได้ไงวะ คือผมปิด monster ไปแล้วนะ เฮ้ย อืม โอเค แล้วก็จะมีตรงนี้นะผม คืออันเนี้ยแม่ง ผมลบไม่ได้เว้ย อ๋อโอเค แสดงว่าเอาคำสั่งออกแล้วน่าจะ bug money shop money นะผม ก็จะทำเป็นสี่ร้านเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย จะทำเป็นร้าน shop เลยนะ ก็เงินเซิร์ฟเราก็จะหาประมาณนี้นะ ก็จะ ยากไปไหม ก็ยากเนี่ย ก็เงินในเซิร์ฟเราจะหายากแนะนำให้ เน้นฐานอะไรอย่างนี้นะผม ใครที่เข้ามาแรกๆนะทำฟาร์มนะ อาจจะเพิ่มโหมดอาชีพแล้วก็แต่งงานให้นะครับผม อันนี้ขอคิดดูก่อนนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ฟักทองได้สิบอันเองนะ เดี๋ยวจะไปเพิ่มให้ละกันนะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะ จะเพิ่มอะไรดีนะครับ อือฮึ ก็จะเป็นประมาณนี้ระบบเซิร์ฟเรา แล้วก็ plugin ก็ประมาณนี้นะผม เฮ้ย plugin ก็ประมาณนี้นะ ก็ SkyWars จะไม่ได้ลงหรอกนะ เดี๋ยวไปลบเอา Protection Stone นะผม นี่คือเขากลับมาลงแล้วเหรอเนี่ย Ender Ender End End Stone ดิ Ender โอเค Protect เรามีแค่อันเดียวนะ เราจะไปแก้นะ เราต้องแก้ไขอีกเยอะนะ แล้วก็ทำฟาร์ม monster นะผม ผมขอไม่ตัดคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เร็วๆนะครับผมก็มา ระบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะทำฟาร์ม monster ไปดูคลิปเราด้วย ก็ถ้าดูคลิปอยู่ก็ เดี๋ยวทำฟาร์ม monster ให้นะ แล้วก็โลกสร้างบ้านหนึ่งโลกสร้างบ้านสองโลกสร้างบ้านสามนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเข็มทิศให้นะ สวยๆเลยโอเคปะ เคน่ามอน แล้วก็ค่อยเปิดบริการแล้วก็เดี๋ยวเราทำไอ้พวก shopkeeper ให้ ชอบตอนสอนใช้ plugin อะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ก็ แนวฮาโลวีนนะผมเพราะช่วงนี้ฮาโลวีนนะไม่น่าเบื่อ ไม่นะ ไม่ ไม่น่าเบื่อ อ๋อ ถ้าผมแปลถูกก็คือ <laughs> ชอบดูคลิปที่ผมสอนทำ plugin ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวจะทำเยอะๆเลยนะ ก็ผมทำคลิปสอน plugin ไปแล้วนะ รอตัดต่ออยู่แล้วก็รอทำปกคลิปนะ ดูดิ อันนี้สวยปะทุกคน ก็จะเป็นนั่นแหละที่ผมจะมาสอนนะ เข็มทิศวาร์ป ประมาณนี้นะระบบเซิร์ฟเราก็ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอะไรเยอะแยะเยอะแยะนะผม แล้วก็มีพวกกล่องสุ่มด้วยนะ กล่องสุ่มก็รู้สึกคำสั่งผมเคยสอนไปแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูนะผม ก็น่าจะเห็นแล้วแหละ เอ่อกิฟ น่าจะเป็นฟรีใช่ไหมมันจะมีฟรี อ๋ออ๋อลืม อันนี้ไม่ได้ใช้นานเลยนะ เพราะว่าผมให้ม่อนเป็นคนทำนะอันเนี้ย ถือว่าทำได้ดีนะ ก็ขอบคุณม่อนมาก ฟรีก็คือเราจะแจกทุกวันเลยนะผม ประมาณนี้นะ อันนี้ม่อนเขาเป็นคนทำนะครับ ก็ไปติดตามช่องเขาด้วย ก็เดย์ ก็เป็นไอ้นี่นับแจกอาหารนะครับผม จะได้มีอาหาร เดี๋ยวเราจะทำป้ายนะ ประมาณนี้นะคะผมก็ระบบยังไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมีอีกหลายกล่องเลยนะ กล่องไดมง diamond นะ ก็จะมีเกลือเยอะหน่อยนะ มันก็คือน้ำตาลนะ เราเอามาแทนเป็นเกลือ เออ ก็ใครที่แบบว่าแบบได้เกลือเยอะเกินนะผม <laughs> ในการใช้กล่องสุ่มเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม อ่า เอาเกลือมาแลกเป็นเงินได้นะ รับรองถ้าไลฟ์ภูมิ เอฟ เอฟ ขอ ขอ โอ พี แน่เลย ห้าห้าห้า ก็ประมาณนี้นะผมระบบเซิร์ฟบ๊ายบาย เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า ผมไปละอือ